ก้มหน้าก้มตากินเลยนะ
เขาจะเล็มกินหมดอะเปลือกมันเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสุภาพพลเสนาค่ะ อยู่วังโพงหมู่7ตำบลวังโพงอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เริ่มแรกที่คิดจะมาเลี้ยงแพะก็คือแบบหารายได้เสริม แล้วก็เพื่อนแนะนำมา ว่าเลี้ยงแพะมันเลี้ยงง่าย ก็เลยลองดูแบบเลี้ยงง่ายๆ วันหนึ่งก็แค่ชั่วโมง2ชั่วโมง หากระถินให้กิน แบบว่าอาหารเราไม่ต้องได้ซื้อหาตามที่สาธารณะเหมือนกับสระหลวงหรือว่าอะไรที่แบบว่ามันมีกระถินนะคะขั้นแรก เราทุนไม่เยอะเราก็ลองดูก่อน5ตัว ตัวเมีย5ตัว แล้วก็ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง ก็เลี้ยงมาได้2ปีแล้วค่ะ การดูแลแล้วก็ฉีดยาฆ่าพยาธิ6เดือนฉีด แล้วก็วิตามินเสริม วิตามินรวม6เดือนฉีด ถ้าเกิดว่าแพ้มันท้องเสียเราก็ซื้อยาคนนี่แหละค่ะ ให้กินเหมือนดูแลเหมือนคนอะดูแลง่าย เหมือนกับว่าเราทำไร่ทำนามันลงทุนสูง แต่อันนี้มันลงทุนไม่เท่าไหร่ค่ะ ปีนึงก็แค่ซื้อยามาฉีดให้เขา แล้วก็หากระถินให้เขากิน แล้วก็ซื้อไออาหารเสริมมา บำรุงนิดๆหน่อยๆ ดูอาการของเขาว่า เขาแข็งแรงดีไหม เขาผอมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขากินอิ่มก็โอเคอยู่ค่ะ ปีนึง ประมาณ14เดือนเขาจะให้ลูก2รอบ รอบนึงก็ได้ทีละ2ตัว การตลาดก็เยอะค่ะ มีพ่อค้าติดต่อมารับเราเรื่อยๆค่ะ อาชีพเลี้ยงแพะนี่ก็เป็นอาชีพที่แบบว่าลงทุนน้อย แต่ก็คิดว่าได้กำไรดีอยู่ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลงทุนอะไร แต่เราใช้เวลาแค่ เลี้ยงเขา นิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะทำไร่ทำนาแล้วก็ แค่วัน 2-3 ชั่วโมง การดูแลเขาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เราก็ทำรั้วให้มิดชิด ไม่ให้เขาออกไปนอกรั้วเราก็ปลอดภัยแล้วค่ะ คอกเราก็ทำหาเอา ซื้อไม้ไผ่มาทำแล้วก็ กันยุงเราก็เอาง่ายๆคือเราซื้อผ้าลี่มาทำกันยุงไว้ให้ ไม่ให้กัดเขาตอนกลางคืนนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงเริ่มแรกก็5ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมีย5ตัวเริ่มแรกลงทุนก็ประมาณ 2-3 หมื่น ทำโรงเรือนถ้าเราทำเล็กมันก็ใช้ทุนไม่เยอะค่ะเราก็หาซื้อ ไม้หาตามบ้านเรานี่แหละทำแบบง่ายๆเพราะว่าเขาก็อยู่ ไม่ยากนะคะแค่ ให้สูงกว่าพื้นหน่อยนึง การ ดูแลเขาก็ง่ายค่ะ6 เดือนฉีดยา วัคซีนนี่เราแค่ไอ้เท้าปากเปื่อยก็ปีละครั้งช่วงหน้าก่อนหน้าฝน แล้วก็ยาฆ่าพยาธิแล้วก็วิตามิน เสริมให้เขาแข็งแรงแล้วก็กินหญ้าเก่ง ถ้าใครอยากจะเลี้ยงนะคะก็มาเยี่ยมชมได้ค่ะที่บ้านผู้ช่วยน้อยค่ะวังโพงหมู่ 7ค่ะอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเบอร์โทรนะคะ 0944285244 ค่ะให้คำแนะนำได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ